เพิ่มเติมนะครับ เพิ่มเติมเรื่องกรณีแม่ไก่กินไข่นะครับ ถ้าเรามีเวลาดูนะครับ ถ้าเรามีเวลาอยู่นะครับ ก็เก็บไข่ไปให้แม่อื่นฟักนะครับ เก็บไข่เราจะสังเกตมันเราจะรู้ว่าแม่เนี่ยมันจะชอบไข่กี่โมงนะครับ เช้าสายบ่ายเย็นนะครับ เที่ยง เราจะรู้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้อยู่นะครับ ก็เหมือนที่บอกนะครับ บางที ถ้าไม่ปล่อยธรรมชาติไม่ได้อยู่แต่ในล็อกนะครับ ก็ต้อง ทำคอกให้มัน หลายที่หน่อยนะครับทำโอ่งทำตะกร้าทำอะไรแล้วก็หาอะไรปิดคลุมๆไว้นะครับ ไม่ให้มันเห็นนะครับ ไม่ให้มันแบบว่ามันเข้าไปแล้วมันแอบได้มิดๆนะครับ ผมมันอาจจะอีกวิธีหนึ่งที่อาจจะช่วยได้นะครับ ผม นะครับ แล้วก็ เอาไข่ปลอมนะครับ เอาไข่ปลอมมันจะมีร้านขายตามร้านพวกของยี่สิบบาทจะมีไข่ปลอมเด็กเล่นนะครับ เอาไข่ ไปใส่ไว้หลายๆใบนะครับ หลายๆใบใส่ ในโอ่งในอะไรนะครับ ใส่ไว้ใส่ไว้นะครับ แล้วเราก็อย่าให้ตัวอื่นมันมาปนนะครับ ให้มันอยู่ตัวเดียวนะครับ พอถึงเวลามันไข่ แล้วเราก็เอาไข่ดีเก็บไข่ดีเก็บนะครับ จนมันไข่ได้หลายๆฟองนะครับ จะเอาไปให้แม่อื่นฟักหรือเอาไปฟักตู้ก็ได้ หรือถ้าจะให้แม่เดิมฟักก็ต้อง ใกล้ๆที่มันจะกกไข่แล้วมันก็จะหยุดกินนะครับ ส่วนมากนะครับ แล้วก็ ค่อยเอาไข่ปลอมออกนะครับ ประมาณนี้นะ